สวัสดีครับ ก็พบกับผมนะครับ แมนออดิโอและเอ็นซาวนะครับ สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับทางช่อง YouTube นะครับ แมนออดิโอและเอ็นซาวนะครับ ก็วันนี้นะครับพามาชมนะครับ คังแสนนะครับ ที่ใช้สำหรับเก็บ อุปกรณ์ เครื่องขยายเสียงแล้วก็พวกตู้นะครับ หลังจากนะครับไม่มีงานนะครับ หลายวันนะครับ หรือว่าหลายเดือนเกือบปีนะครับ เพราะโควิดนะครับ วันนี้ ก็ได้มีโอกาสรื้อนะครับ รื้อออกมาดูปลวกนะครับ ดูว่า ยังอยู่ครบหรือว่าอุปกรณ์ยัง อยู่ปกติไหมนะครับ หรือว่าปลวก เอาไปกินเสียแล้วนะครับ ก็ วันนี้ก็เป็นการอัปเดตคลิปเลยนะครับ ก็เป็นการอัปเดตคลิปไม่ได้ลงคลิปนานนะครับ วันนี้ก็พาดูคังแสนนะครับ เป็นชุด เครื่องเสียงนะครับ กลางแจ้งนะครับ บวกไว้รับงานเวทีหรือว่า งานตั้งกลางแจ้งนะครับ ก็จะรกๆหน่อยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นซับเบสนะครับ สิบแปด นิ้วนะครับ มีทั้งหมด แปด ตู้ครับ ก็จัดได้หลายชุดเลยนะครับ ก็จะเป็น power นะครับ แล้วก็พวกเป็น อันนี้ก็เป็นลังไฟพานะครับ ไฟแสงสีนะครับ สำหรับงานเวทีนะครับ แล้วก็แปลงดึงไฟนะครับใน step นะครับ step down นะครับ สาย main นะครับ main ไฟนะครับ แล้วก็ ตัวยึดชุดตู้แขวนนะครับ ชุดงานเวทีนะครับ แล้วก็จะมีนะครับ rack เครื่องปรุงนะครับ ชุด rack เครื่องปรุงนะครับ ก็เยอะพอสมควรนะครับ ครับ แต่ก็ถึงไม่ถึงกับวงใหญ่นะครับ แต่เป็นชุดที่ผมใช้รับงานอยู่ประจำนะครับ ในช่วงเหตุการณ์บ้านเมืองปกตินะครับ ก็พาเพื่อนๆมาชมคังแสนนะครับ ตัวนี้เป็นปึ๊บ ดู จะให้ดู ตัวนี้เป็นซับเบสนะครับ บี วี นะครับ สิบแปด นิ้วนะครับ ของช่างน็อตมหาสารคามนะครับ ก็เป็นนี้นะครับ น็อตซาวคิดเต็มนะครับ น็อตซาวคิดเต็มทั้งหมดเป็นของช่างน็อตหมดเลยนะครับ นี่นะครับ ฝากนะครับ กดไลค์กด Subscribe นะครับ ก็อีกประมาณ สี่ถึงห้า วัน แล้วก็วันไหนว่าง ก็จะหาเวลาว่างนะครับ เพื่อจะ เอ่อ warm นะครับ ชุดนี้นะครับ ชุดนี้เลยนะครับ ก็อาจจะเป็นเบสแปดนิ้ว เบสสิบแปดนิ้ว ก็ เบสทั้งหมดเลยนะครับ เป็นแปดใบนะครับ แล้วก็ ตู้เสียงกลาง สี่ใบนะครับ สี่ใบ เป็นแปดคูณสี่นะครับ ก็จะออกไป test หน้าบ้านนะครับ ออกไป warm หน้าบ้านนะครับ หลังจากที่ เอ่อไม่ได้เปิดมานานนะครับ ก็จะ วันนั้นก็จะลอง sound ให้เพื่อนๆที่ติดตามรับชมทางช่อง YouTube ได้รับชมกันนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตนะครับ พาดูคังแสนนะครับสำหรับ ชุด ชุดรับงานครับ ของ แมนออดิโอไลท์แอนด์ซาวด์ นะครับ ก็จะเพื่อนๆก็จะงงๆหน่อยทำไมช่องมีแต่ มีชื่อแบบว่า แมนออดิโอไลท์แอนด์ซาวด์ ทำไมไม่เห็นนะครับว่าทำเครื่องเสียงบ้างนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ เพราะว่ามันโควิดนะครับ รับงานไม่ได้นะครับ ช่วงนี้เครื่องเสียงก็เลยหยุดไปนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ อีกไม่กี่วันอีกประมาณ วันไหนว่างผมก็จะอัปเดตคลิปอีกทีหนึ่งนะครับ เป็นคลิปออกไปตั้งกลางแจ้งนะครับ เป็นชุดแปดคูณสี่นะครับฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
แสวง เสียแรงรักเธอฉันมอง